ไม่ไม่ต้องห้ามของท่านขั้นตอนแข่งครับ ถ้าไม่ผ่าน ก็ ให้แก้ตรงนี้ตรงหน้ากรรมการ ให้เวลาแก้เท่าไหร่แล้วแต่กรรมการสนามนั้นนะครับเห็นหน้าอย่างนี้โหดนะครับหน้าตาอาจจะดี
Set up ก่อนนะครับ set up หุ่นยนต์ก่อนนะครับ ที่หนึ่งจบนะครับสำหรับขาวครับ เซตที่สองนะครับถ้าคาถาได้ก็จะชนะในรอบที่หนึ่งนะครับ พร้อมนะครับ เริ่มครับ
โอ้ บอดช็อตเลย
จับคนจับ
ไหมตรงนี้หมูมองเห็นไหม ไม่สิบห้าปีจะ เอา เอาอย่างนี้ถือว่าตกเหรอ
แต่ละเซตเราจะมีเวลาสองนาทีนะครับ เวลาแข่งขันสองนาทีนะครับแต่ละเซต พร้อมไหมครับ
บลูทูธนะครับใช้แอปก็พู เขียนมาในแนวตั้งด้วยนะครับ ไม่ทำโทรศัพท์แนวนอนด้วยเออ กรรมการเลย
พร้อมนะครับ เริ่มครับ อ่าจบเซตที่หนึ่งครับ
โอ้โห เป๊ะจริงๆ
จบครับเซตที่สองนะครับแล้วแต่ทีม เอ็ม เค เอส
อ่านะครับเรียบร้อยออโต้นี่นี่ลูกดูดูพ่อแกก่อนดูพ่อแกก่อน หลักเมืองกับโกสูงนะครับเรื่อยๆเรียงเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ อ่า จบนะครับอ่าเซตที่มองให้สัญญาณนะครับก็รอจนถึงเวลา set up หมดนะครับ พร้อมนะครับ ผู้สอนพร้อมนะครับผู้สอนพร้อมนะครับ ส่งแดงครับ พร้อมนะครับ พร้อม เริ่ม อ่าจบเซตที่หนึ่งครับ ต่อไปเป็นเซตที่สองครับ
พูดเร็วมากเลย
หลักเมืองโรบอทหนึ่งพบหลักเมืองโรบอทสามครับ สำหรับรุ่นสิบห้าปีนะครับหลักเมืองโรบอทหนึ่งหลักเมืองโรบอทสาม
พร้อม พร้อมนะครับพร้อมเริ่ม จบครับเซตที่สองเป็นหมูสวรรค์ชนะโกสม ในรอบที่สามจะเป็นมาแข่งแก้สูแก้มสพบกับคำผานนะครับในรอบที่สามดังนั้นเราจะรอให้รอบที่สองแข่งเสร็จก่อนนะครับ
ขึ้นตีกัน ขึ้นตีกัน ใช่ครับ อะไร เอาเลย
เวลาบังคับอยู่ห่างสนามเลยนะลูกประมาณเก้าสองเก้าครับ สูยิ่งชกกันเลยสา สูไม่ต้องแข่งดอกเอายิ่งชกกันอย่างนี้นะ ยอมไหมมันยอม ต่อไปต่อไปกลับกลับ จบครับ อ่า พร้อมนะครับพร้อมนะ เดี๋ยว เดี๋ยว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 เย็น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 พร้อม เริ่ม อ่าจบนะครับอ่าเป็น นำไปก่อนครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ เราต้องดีใจกัน อ่าต่อไปเซตที่สองครับ เริ่ม จบครับเซตที่สองเวลาหนึ่งนาทีอ่าพร้อมนะครับอ่าพร้อมนะอ่าพร้อมส่งสนามครับ วางลงตามลูกศรครับ สองล้อนะครับขีดเส้นดำและเส้นขาวนะครับทั้งสองล้อ พร้อมนะครับพร้อมนะ เริ่ม อ่าจบเซตที่หนึ่งครับ ดับเบิลยู วาย เค นะครับ ดับเบิลยู วาย เค โรบอทเซตนี้นะครับ ได้เข้ารอบต่อไปนะครับ เอาล้อหลุดนะครับล้อหลุดเอาอะไรอ่าจบแล้วครับ
ลง ไอ้ต้น
เริ่ม
นั่นแหละนั่นแหละ หลอมีฟุตครับเหยียบอย่างเดียวครับเอาหลอหลวมครับเอา
นะครับ
ยางหลุดครับยางหลวมครับ
ถอยถอยหลังนิดนึงนะลูก เจ้าหุ่นยนต์ อ่าพร้อมนะครับเส้นครับลูกถอยไปเส้นครับโอเคพร้อมนะพร้อมพร้อม เริ่ม จะมีเซตที่สามไหมนะครับมีเซตที่สามไหม อ่าโอเคครับ
นะครับนับเซตถ้านับเซตเซตเท่ากันชั่งน้ำหนักครับ ใครเบาคนนั้นเข้ารอบครับ เรา เอาทุกอย่าง
คือจบครับ
ครับ
พร้อมนะครับพร้อมนะ เริ่มครับ อ่าครับผม
ทีมเจ้าของเจอกันเอง
พร้อมไหมครับ พร้อมนะพร้อมนะพร้อมครับ เริ่ม
ไปไปเดี๋ยวไม่เออ สูสีถึงบอก
เดี๋ยวเขากำลังจับเรียกกันไม่รู้ครับ
เซตนี้ใครชนะเข้ารอบนะครับ
ไปกันแล้วทีมเจ้าของเจอกันอยู่
พร้อมนะครับพร้อมนะพร้อม เริ่มครับ ใครชนะเข้ารอบครับ
แม่ แม่
ไปไป
พร้อมครับ เริ่ม อ่าจบนะครับสำหรับเซตที่หนึ่งนะครับ เอ็ม เค เอส รักสงบนะครับนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ การพร้อมนะครับ เริ่มครับ ก็ เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งครับ
เลยนะครับ
รอบนี้ใครชนะเข้ารอบครับ
นะครับใครใครลงข้างล่างได้นะครับ คนนั้นมีสิทธิ์นะครับ
ไป พร้อมนะพร้อมพร้อม เริ่มครับ โอเคนะครับ พร้อมนะครับพร้อมนะครับ พร้อมนะ เริ่มครับ อ่าครับดีครับผมหมูสวรรค์นำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ครับ เซตที่สองครับ ด้วยความรวดเร็วนะครับ พร้อมนะพร้อมนะครับพร้อมครับเซตที่สองครับเริ่ม จบครับผมหมูสวรรค์ชนะไปครับด้วยสกอร์สองต่อศูนย์ครับจะไปพบกับทีมอนาถาโรบอทพบกับหมูสวรรค์นะครับ การแข่งขันเหมือนเดิมครับสองในสามนะครับ ใครได้สองก่อนก็เป็นผู้ชนะถ้าเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งก็ ก็ตัดสินกันเซตที่สามนะครับ
ตอนรีโบทาน
จอยจอยนี่ของใครของฟู แม่นจะบอก อะไร แก้บนโต๊ะนะครับก่อนที่จะมาก็ได้นะครับแต่กรรมการจะนับเวลาเลยนะครับไม่ต้องมาแก้ที่สนามนะครับ แต่ครับแต่เวลาจะเดินนะครับ
ครับผมเซตที่หนึ่งครับ ดี เจ ดับเบิลยู นะครับเอาชนะไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ครับ
เดี๋ยวนะ
ต่อไปเซตที่สองครับ
ใช่ครูจะถ่ายวิดีโอนะทีมเราครูก็ถ่ายเป็นวิดีโอ
เซตที่สองนะครับ
เพิ่งมาจากจีนเนี่ย
เริ่มครับ
ใช่ไหม โอ้กอดเลยชอบเลยนะ โอ
เข้ากันครั้บ
สูสี
เอานะครับเริ่มครับ เรียบร้อยครับเซตที่หนึ่งสองต่อศูนย์เซตครับสามสามสอง
ได้ได้ทำกันเดี๋ยวเรา
พร้อมครับพร้อมนะครับพร้อมครับกรรมการพร้อมครับ เริ่ม ดูสีชนะเลิศครับ
โอ้โห
จบครับ ไม่ทันใช่ไหมฮะ มองไม่ทัน พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ เริ่ม
โอ้โห